แล้วก็มีลูกขึ้นมา4 คน คนที่สองคือพระภูริฑัต ไม่ได้ทบทวนได้สืบเนื่องต่อเนื่องต่อกัน จำกันได้เรียบร้อยแล้วระหว่างหลานกับลุง จึงมีการล่ำลาต่อกัน ฝ่ายบรรดานาคราชทั้งสุทัศนะพระภูริฑัตก็กลับเมืองบาดาล พระภูริฑัตนี่ถูกทรมานมามาก ทางเมืองบาดาลก็มีความรอคอย มีเสียงร้องไห้ มีเสียงอะไร เมื่อได้เห็นพระภูริฑัตกลับถึงบาดาล ทั้งดีใจทั้งเสียใจของประชากรชาวนาคราชทั้งหลาย เราบรรดาข้าราชบริพารทั้งหลาย พระภูริฑัตเมื่อกลับไปถึงทรงลำบากมาเดือนหนึ่งจึงประชวรไม่สบายคือไข้ ได้แต่บรรทมอยู่ในห้อง มีพวกนาคเข้าไปเยี่ยมเยียนตลอดเวลา เพราะพระภูริฑัตนี่เป็นปราชญ์ เป็นผู้ที่มีปฏิสันถาน เป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อเหล่าบรรดานาคราชชาวเมืองบาดาลทั้งหลาย จึงเป็นที่รักของทุกๆคน ทุกคนก็มีความเสียอกเสียใจ และก็ดีใจที่รอดชีวิตกลับมา และก็คงดีใจที่พระภูริฑัตบำเพ็ญเพียรในศีลบารมีได้สูงสุด ในขณะเดียวกันการเข้าเยี่ยมดังกล่าวก็ทำให้พระภูริฑัตต้องเหน็ดเหนื่อย ผู้พี่น้องๆจึงมอบหมายให้กับ นาคราชที่ชื่อการนาอาริธะ ซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องของพระภูริฑัต ที่ได้รับมอบหน้าที่ไปเที่ยวค้นหาพระภูริฑัตในสวรรค์ ครั้นไม่พบพระภูริฑัตก็กลับมา พวกญาติมิตรเห็นว่าการนาอาริธานี่ผู้ดุร้าย คือเป็นที่เกรงกลัวของพวกนาคราชทั้งหลายดุร้ายอาจจะออกไปอันธพาลหน่อยๆจึงสามารถห้ามนาคราชทั้งหลายไม่มาเยี่ยมได้ จึงให้ไปเฝ้าประตูห้องบรรทม ส่วนสุโภคะกุมารเป็นน้องอีกคนหนึ่งของพระภูริฑัต ซึ่งไปเที่ยวค้นหาในป่าหิมพานต์ตรวจตามมหาสมุทรแม่น้ำต่างๆก็ได้กลับมาเช่นเดียวกันหลังจากที่สุทัศนฤาษีได้นำเอาพราหมณ์อกตัญญู หรือว่าหมออาลัมพายซึ่งเป็นลูกเลือดกลับลงมาด้วย เพราะว่าเป็นผู้ที่ทำให้พระภูริฑัตมีความเดือดร้อนความลำบากจึงเป็นเหตุที่ว่า ตนเองก็ไปทำพิธีขณะนั้นสุทัศนฤาษียังไม่ได้เป็นผู้ควบคุมตัวของหมออาลัมพายมา คือเมื่อหมออาลัมพายได้พ่ายแพ้ ต่อการประลองกันกับสุทัศนฤาษีแล้วหมออาลัมพายก็เป็นลูกเรือน จึงคิดว่าตัวเองมีเคราะห์กรรมเพราะเป็นผู้ไปทำให้พระภูริฑัตลำบากจึงไปทำพิธีลอยบาป ตรงนี้อยากให้ท่านทั้งหลายจดจำ เพราะมีความเปรียบเทียบต่อเนื่องระหว่างศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธเรา คือทางพราหมณ์นี่ทางฮินดูเชื่อเรื่องการลอยบาปริมฝั่งแม่น้ำเช่นที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนา หรือริมฝั่งแม่น้ำคงคา พราหมณ์ก็ไปทำพิธีลอยบาปที่ท่าปายาคะในแม่น้ำยมุนา ขณะที่ลอยบาปก็กล่าววาจาว่า เราได้ประทุษร้ายต่อพระภูริฑัตซึ่งเป็นผู้มีคุณแก่เรา เราจะลอยบาปเสียในบัดนี้ ครั้นเปล่งวาจาแล้ว ก็ทำพิธีลงอาบน้ำที่เรียกว่าลงอาบน้ำในแม่น้ำกันเพื่อลอยบาปเสีย ขณะนั้นสุโภคะกุมาร น้องชายของพระภูริฑัตซึ่งไปค้นหาพระภูริฑัตตามป่าหิมพานต์ ได้ตรวจตาตามมหาสมุทรต่างๆได้มาถึงแม่น้ำยมุนา ได้ยินถ้อยคำดังกล่าว พวกเทพเทวดาทั้งหลาย อุปปติกาเนี่ยก็จะได้ยินเสียงต่างๆด้วยความเป็นผู้มีหูทิพย์และได้ยินไปตามการที่เพิ่งจะปรารถนาได้เช่นเดียวกัน ท่านพอรู้ข่าวอย่างนั้นก็เกิดความโกรธ จึงเอาหางพันเท้าของพราหมณ์ทั้งสองกระชากให้จมลงในแม่น้ำ พอจวนจะขาดใจก็ปล่อยศีรษะให้โผล่แล้วก็ดึงลงอีก ทำอยู่หลายครั้ง หลังจากนั้นจึงคิดว่าน้ำนี้จัดไว้สำหรับโลกที่มีอยู่ที่ท่าปยาคะ บัดนี้ภูตผีอะไรมาฉุดเราลงไปในแม่น้ำยมุนา ฝ่ายสุโภคะจึงกล่าวว่า นาคราชองค์ใดซึ่งเป็นใหญ่ในโลกและมียศอันยิ่งใหญ่ ได้มาพันกรุงพาราณสีไว้โดยรอบ เราเป็นลูกของนาคพระองค์นั้น นาคทั้งหลายเรียกเราว่าสุโภคะ พราหมณ์จึงคิดว่านาคผู้นี้เป็นพี่น้องของพระภูริฑัต เขาคงจะไม่ไว้ชีวิตเรา เราควรจะยกถ้อยคำของนาคนี้และมารดาบิดาของเขาให้ใจอ่อนเสีย ก่อนและจึงไว้ชีวิตทีหลัง แต่พระสุโภคะนาคราชก็ไม่ได้ใจอ่อนตาม เพราะพิจารณาและเห็นว่า กล่าวว่าเองได้พบพี่ของข้าผู้เรืองฤทธิ์อยู่ในที่นั้น พี่ของข้าได้พาเองไปสู่เมืองนาคให้สวยสุขทุกประการ แต่เองเป็นคนพาลได้ประทุษร้ายต่อพี่ชายของข้าผู้มีพระคุณ โทษนั้นได้มาถึงเองในบัดนี้แล้ว เองจงเหยียดคอออกมาโดยเร็ว ข้าจะไม่ไว้ชีวิตของเอง ข้าจะตัดศีรษะของเองในบัดนี้ หมออาลัมพายที่เป็นพราหมณ์ตกใจกลัวจึงหาอุบาย เพื่อที่จะชะลอตนเองเปลื้องตนให้พ้นจากความตาย จึงกล่าวเป็นคำหลอกลวงว่า พราหมณ์ผู้สงสัยไตรเพศหนึ่ง ผู้เลี้ยงชีพด้วยการขอหนึ่ง ผู้บูชาไฟหนึ่ง ใครๆไม่ควรจะฆ่าก็คือพวกสมณพราหมณ์หรือสีสมณพราหมณ์ทั้งหลาย สุภคกุมารเป็นนาคราชเป็นนาคที่เป็นกายทิพย์เป็นพวกที่มีอานิสงส์ของกุศลอยู่แล้ว พอฟังแล้วก็กลัวเกรงกลัวกับเรื่องบาปกรรม เห็นว่าเรื่องดังกล่าวจะจริงไม่จริงเริ่มชักลังเล ด้วยเล่ห์กลของพราหมณ์หมออาลัมพาย คิดว่าเราควรไปถามพี่ชายของเราก่อน จึงนำพราหมณ์ไปด้วย เมื่อไปถึงเมืองของท้าวทัตตรสที่อยู่ข้างล่างแม่น้ำยมุนา ขณะที่ลากตัวของหมออารัมพายไป ได้จับคอพราหมณ์เสิร์ชสายไปมาพร้อมทั้งด่าว่าถ้อยคำต่างๆ ถ้าเป็นชาวโลกเราเรียกว่าผูกมัดมือและกระชากลากถูทุบตีโบยไปตลอดทาง เมื่อไปถึงบาดาล เป็นเวลาที่กานาอาริธะนาคราชผู้น้องสุดเฝ้าประตูอยู่ เห็นสุภคกุมารนำพราหมณ์ไปด้วยกิริยาดุร้าย จึงออกไปบอกว่าข้าแต่พี่สุโภคะ พี่อย่าเบียดเบียนพราหมณ์นี้เลยเพราะพวกพราหมณ์ล้วนแต่เป็นบุตรท้าวมหาพรหม ถ้าท้าวมหาพรหมรู้เข้า ก็จะโกรธทำนาพิภพทั้งสิ้นให้พินาศได้ พวกพราหมณ์จะเป็นพวกประเสริฐ ตรงนี้ท่านทั้งหลายฟังให้ดีเป็นเรื่องของพราหมณ์ความเชื่อของพราหมณ์ ในสมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลและในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมีพระชนอยู่เนี่ย พราหมณ์ก็ยังรุ่งเรืองอยู่ ในศาสนาพุทธเราก็ประกาศท่ามกลางศาสนาต่างๆและลัทธิต่างๆแต่ในความเชื่อของวิญญาณทั้งหลายที่มาจากพราหมณ์ก็ยังเชื่อในส่วนของตนเองอยู่เช่นเดียวกัน เช่นเทพดาทั้งหลายที่มาจากทางพราหมณ์ก็ยังเชื่อในความรู้สึกนั้นที่เป็นอุปทานอยู่ อย่างเช่นกานาอาริธานาคราชที่ได้พูดดังกล่าวเพราะตนเองเนี่ยเคยเป็นพราหมณ์มาสมัยเป็นชาวโลกจึงรู้ในศาสตร์ของพราหมณ์และยังเชื่อในเส้นทางนั้นอยู่จึงกล่าวเพื่อห้ามพราหมณ์สุโภคาซึ่งเป็นพี่ ว่าพราหมณ์นี่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้มีอานุภาพมากในโลก พี่ไม่รู้จักอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพวกพราหมณ์เหมือนข้าพเจ้าเลย เขาจึงได้กล่าวยกย่องพราหมณ์ต่อไปว่าการบูชายัญและเวทมนต์ทั้งหลาย ที่พวกพราหมณ์แต่งตั้งขึ้นนั้น ไม่ใช่เป็นของมีคุณเล็กน้อย ผู้ที่ตีเตียนยัญและเวทมนต์ทั้งหลายชื่อว่าสละทรัพย์ และธรรมของสัพพบุรุษทั้งหลายโดยแท้ หลังจากที่กล่าวกานาอาริธานาคราชจึงถามสุโภคากุมารว่าพี่สุโภคารู้หรือไม่ว่าใครเป็นผู้สร้างโลกนี้ สุโภคากุมารตอบว่าไม่รู้ เขาจึงกล่าวว่าข้าแต่พี่สุโภคะ โลกนี้เป็นของที่ท้าวมหาพรหมซึ่งเป็นปู่ของพราหมณ์สร้างขึ้น ครั้นกล่าวอย่างนี้จึงกล่าวต่อไปว่าพวกพราหมณ์ถือเอาเวทมนต์เป็นสำคัญพวกกษัตริย์ถือเอาแผ่นดินเป็นสำคัญพวกเวทถือการทำนาเป็นสำคัญพวกสูตรถือการรับจ้างเป็นสำคัญนี่คือการแบ่งเป็นสี่วรรณะ ในอินเดียในยุคนั้นคือวรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์วรรณะเวทวรรณะสูตร พราหมณ์นี่ว่าในเรื่องของการเรียนเป็นครูบาอาจารย์มีเวทมนต์พระสูตรต่างๆ คือเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิต กษัตริย์ก็เป็นเจ้าของแห่งแผ่นดิน ถือแผ่นดินเป็นสำคัญพวกเวทคือพวกชาวนาพวกสูตรคือพวกลูกจ้างกรรมกรทาสีทาสาทั้งหลายคือกรรมกรผู้มีอาชีพต่างๆ ถูกแบ่งแยกเป็นส่ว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 นไป ดูถูกดูหมิ่นต่อกัน สิ่งต่างๆนี้เป็นเรื่องของในพวกพราหมณ์ ซึ่งทางด้านฝ่ายของกานาอาริธานาคราชได้แสดงให้สุโภคากุมารฟัง ว่าผู้ที่เลื่อมใสในพวกพราหมณ์อันเป็นหลานของพรหม แล้วนิยมนับถือย่อมไปเกิดในเทวโลก พรหมเป็นผู้สร้างโลก ท้าววรุณท้าวกุเวระท้าวโสมะพระยายมพระจันทร์พระพายพระอาทิตย์เหล่านี้ ล้วนแต่ได้บูชายันไว้ล้วนแต่ได้บูชาสิ่งที่พวกพราหมณ์นับถือ ท้าวอชุนะผู้โกงธนูอันมีกำลังทั้ง500คัน ท้าวพิมเสนผู้มีกำลังมากไม่มีใครเสมอในแผ่นดิน ก็ล้วนแต่ได้บูชาไฟตามตำราของพราหมณ์ ข้าแต่พี่สุโภคะ ผู้ที่ได้เลี้ยงดูพราหมณ์ด้วยข้าวน้ำมาตลอดกาลและมีใจเลื่อมใสในพวกพราหมณ์ย่อมได้เกิดเป็นเทพเทวดาผู้วิเศษ ผู้ที่สามารถชนะเทวดาคือไฟอันกินมากอันมีสีไม่เลวทรามด้วยเนยใสคือพระเจ้ามุชกินซึ่งได้บูชาไฟด้วยเนยใสก็ได้ไปเกิดในเทวโลก ผู้มีอานุภาพมากผู้มีอายุยืนตั้งพันปีมีรูปร่างอันสวยงามอย่างยิ่งซึ่งทิ้งประเทศออกไปบวชบูชาไฟ คือพระเจ้าทูทีปะก็ได้ไปเกิดในสวรรค์พระเจ้าสักการะผู้ปราบโลกได้จนจดฝั่งมหาสมุทรทั้งสี่บูชายัญและไปเกิดเป็นเทวดาผู้วิเศษ ผู้มีอานุภาพสร้างแม่น้ำคงคา